ดึงออกเสียบเข้านะครับให้ไวที่สุดนะครับห้ามเกินห้าวินาทีก็เตรียมนี้เลยสองอย่างนะครับตัวนี้สายไฟนะครับทำแบบนี้ไว้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ อันนี้ เป็นลวดนะครับ โอเคครับผมวันนี้อยู่ช่าง Cha Korat นะครับบางวันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวช่างพลจะพามา ลบโค้ดรีเซ็ตนะครับ เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ โสมโฉมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับโฉมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือตอนนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะเป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลนะครับวิธีลบโค้ด แล้วก็รีเซ็ตนะครับถ้ารถ อ่าติดรหัสนะครับหรือบิดสะดุดเนี่ยลองเราลองทำได้นะครับ อาจจะหายนะครับแต่ว่าบางคันอาจจะไม่หายนะพลเนาะ ก็ ถ้ารถทำเครื่อง ควรจะใช่ไหมพลควรจะลบโค้ดรีเซ็ตเนาะ ถ้ารถทำเครื่องหรือว่ายกเครื่องลงนะครับควรจะนะครับ ลบโค้ดรีเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกก็เตรียมนี้เลยสองอย่างนะครับตัวนี้สายไฟนะครับทำแบบนี้ไว้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ อันนี้ เป็นลวดนะครับทำปลายแหลมๆนะครับ ถ้าไม่แหลมใช้ไม่ได้นะเอาแหลมเอาให้แหลมสุดๆไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม แหลมๆนะครับอีกด้านหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นสายไฟทำไว้สองอย่างอ่าแล้วก็ถอดนะครับ อ่าช่างพลปฏิบัติการ นะครับถอดน็อตไขควงตัวนี้นะครับแล้วก็งัด งัดนะครับ เอามืองัดอย่างนี้ก็ได้นะวิธีถอดนะครับแล้วก็ดึง เปิดเบาะช่วยนิดนึงนะครับดึงมาด้านหน้า ก็ปลั๊กแดงมันจะอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ แล้วไขควงนะครับ อ่าแล้วก็ไขควงนะครับไขสองตัวแล้วก็สีดำ ก็ไขควงตัวนี้ครับผมอยากให้ใช้หัวใหญ่ๆนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเราใช้หัวเล็กนะครับมันชอบรูดแล้วมันจะทำให้ถอดยากนะครับแล้วก็แงะเลยนะครับถอดไขควงตัวนี้เราแงะออกมา พอแงะขึ้นมานะก็ดึงถอยหลังนะครับดึงแรงๆไม่ต้องกลัวแตกนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยแตกหรอกมันเป็นยางพลาสติกนิ่มนะครับ นี่พอถอดออกมาก็เราก็จะเจอ ปลั๊กแดงแล้วนะครับอยู่ตรง ใต้กล่องกล่องไฟนะครับ นี่ถอดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นปลั๊กนะครับกดให้เอามือกดอ่ะช่างพลกดเลย แล้วก็ดึงออกนะครับ กดแรงนิดนึงนะครับกดตัวล็อกนิดนึงนะครับอ่านี่ดึงออกง่ายๆนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เป็นโฉมใหม่นะครับรูจะเข้า เส้นลวด โคตรเล็กเลยบอกตรง อ่าให้เราเอา สีที่มันเป็นเหล็กอ่ะ นี่ ที่ทำไปแหลมไว้นะครับตัวนี้นะ ที่ทำไว้นะให้เตรียมไว้แบบนี้นะครับ อ่ะพลหงายปลั๊กขึ้นใช่ไหมพล
ใช่ อ่ามันขึ้นอย่างเงี้ย
เนี่ยหงายขึ้นแบบนี้นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เสียบ รูบนไหนไหมพล
ใช่รูบนครับนี่
รูบนคู่บนนะครับมาคู่บนคู่บนที่มันอยู่กับปลั๊กล็อกนะ
ซ้าย คู่บน ใช่
คู่บนอ่าโอเคเสียบไว้นะครับ เสียบแน่นๆ
แบบแน่นๆนะครับ
อ่าเสียบแน่นๆนะครับ แล้วแล้วก็เปิดกุญแจใช่ไหมพล
ครับ
ตอนแรกเช็คก่อนเดี๋ยวให้เจ้าพลเช็คก่อนนะครับอ่าเปิดดูเปิดดูว่าติดรหัสอะไรนะครับ
ผมแย่ ที่ก่อน ว่าติดรหัสอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หน้าเจ็ด
อืม
อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง
ครับผม อุณหภูมิมัน
ก็เดี๋ยวรหัสนะครับผม เอารูปนะครับวางไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกัน
อืม
จะได้ไปเป็นความรู้นะครับว่าเป็นรหัสอะไรโอเค อ่าช่างพลทำการลบโค้ดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยรีเซ็ต อ่าจัดไป
ลบโค้ดก่อนก็
อ่าให้เราปีกุญแจหรือว่าถอดได้เลย
ถอดได้เลย
เอาไม่ต้องปีกุญแจเนี่ย
ไม่ต้องปิด ถอดเสียบได้เลย
เชื่อ อ่ะอย่างนี้ช่างพลบอกว่า
อันนี้ปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลยนะครับไม่ต้องเปิดกุญแจใหม่นะ อ่ะ
อย่างนี้แหละ
ยังไงพล ดึงออกนะ
ดึงออกแล้วเสียบเข้า
ภายใน
ห้าวิ
ภายในห้าวิ
ห้ามเกินห้าวิ
ห้ามเกิน
ครับ
แต่ไม่ต้องปิดกุญแจนะให้กระพริบอย่างนี้เลย
ไม่ต้องปิด อ่าปล่อยไปเถอะ
อ่ะลอง
เรามาสนใจตรงนี้ดีกว่า
อ่ะโอเคนะ
อ่า ครับ เอาออกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้
ดึง
ดึงปุ๊บ
ปั๊บแล้วก็เสียบ
มาแล้วก็เสียบเข้าไปแต่มันจะต้องไวๆหน่อยหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าสำเร็จไหม นี่ได้นะพลสำเร็จละ
นี่แหละ
ถ้าสำเร็จจะกระพริบยาวเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่สำเร็จล่ะจะติดไหม
มันจะติดค้าง
ติดค้างใช่ไหมอันนี้คือสำเร็จละ
ใช่ครับ ใช่
อ่ะเสียบไว้เลยกลับคืน
อ่าแล้วปิดกุญแจเลยครับ
อ่าพอสำเร็จแล้วนะครับเราก็เสียบกลับคืนอ่ะ
ครับ ปิดกุญแจ
ตีกุญแจนะครับ
ปึ๊บโอเค
อ่ะคราวนี้เราจะมา reset กล่องนะครับ
อ่า
ไอเนี้ยครับดึงออกเสียบเข้านะครับให้ไวที่สุดนะครับห้ามเกินห้าวินาที หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ต้องเสียบเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเคมา
ดึงเข้าดึงออกอ่ะภายในห้าวิ
อื
ดึงเข้าดึงออกภายในห้าวิ
ม โอเคมาครับเรามา reset กล่องต่อนะครับอันนี้คืนค่าเดิมให้กับกล่องนะครับเดิมโรงงาน ก็เสียบตัวนี้คาไว้เลย
อันนี้ก็คือ
เนี่ยดูเปิดดู
เคลียร์อันนี้คือเคลียร์โค้ดหมดแล้ว
อันนี้เคลียร์โค้ดแล้วนะก่อนที่จะทำการ reset ก่อนที่ทำการ
ครับ ไม่ติดแล้ว
reset กล่องต้องเคลียร์โค้ดก่อนนะครับค่อย reset
ครับ
มาช่างพลมาฝั่งนี้
แต่ตัวเนี้ยมันจะยากปลั๊กตัวเนี้ยมันจะยากกว่าตัวเก่าหน่อย
อืม
ตัวเก่ามันรูมันใหญ่ไง
อ่าลุมแยมเสียบง่ายนะ
มันดึงเข้าดึงออกง่ายไงแต่เนี้ยรูน้อยเนี่ย
อ่ะ
ครับ
มามา reset กล่องต่อนะครับแล้วก็เสียบนี้คาไว้นี่แหละไม่ต้องทำไมเลย
เดี๋ยวไว้เหมือนเดิม
อ่าแล้วก็
อ่า
ถอดไขควงตัวนี้
เนี่ยไขควงตรงนี้ถอดออกอ่า
อันนี้ถอดออกแล้ว ถอดปลั๊กนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อก
ก็ ครับ มีอุณหภูมิอยู่ข้างใน
อ่าตัวนี้มันจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับอุณหภูมิมันเครื่อง
แต่ถ้ารถออโต้ก็จะเป็นหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำนะครับวิธี
ครับ
reset กล่อง ถอดยากไหมตัวนี้ตัวใหม่โฉมสองพันยี่สิบเอ็ด
ก็
นิดนึง
นิดหนึ่งครับ
ลองเอาไขควงแหย่ปลั๊กมันนะด้านนี้ผมอ่ะ นี่นะครับใช้ไขควงจิ้มเลยเดี๋ยวให้ช่างพล นี่
บัก
นี่เห็นไหมออกละ นี่แล้วก็ดึงออกมานะครับมันจะมีตัวล็อก สายไฟอยู่ด้วยนะครับให้เรากดแล้วก็เอาออกมา
อ่า
โอเค จะเป็นหน้าตาแบบนี้
อืม
มีสองปลั๊กเหมือนตัวเก่านะครับตัวนี้จะรูใหญ่หน่อยนะใช้งานก็ใช้สายไฟได้อ่ะบน
ได้แต่ไฟ
นี่ที่เราเตรียมไว้นะแบบนี้ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าแบบนี้นะครับ
คู่ ครับ
อ่าแล้วก็
เอานะแป๊บหนึ่ง
อ่าลองเสียบดูนะครับ เสียบให้มันโดนเหล็กนะครับอย่าให้มันโดนพลาสติก
เนี่ยครับ เนี่ยเหล็กมันอยู่เนี้ย
อ่า
เนี่ยเหล็กมันรูมันอยู่เนี้ย
เสียบดีๆนะ
ครับ
ต้องให้มันโดนเหล็กนะครับถ้าโดนพลาสติกไม่ได้นะบอกไปก่อน ไม่หายนะครับรีเซ็ตไม่ได้นะ โอเคนะตาก็ประมาณนี้นะ นี่ครับเสียบสองข้างอย่างนี้นะ
ครับ
และตอนนี้เราก็ยังเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องถอดนะครับจากที่เราลบโค้ดแล้วอ่ะแล้วก็ทำการ เปิดกุญแจ
เปิดกุญแจ
ต้องรอไฟดับไหมหรือว่าดึงได้เลย
เปิดกุญแจแล้วก็
ดึงได้เลยไหมดึงทิ้งเลย
อ่า ดึงได้เลยอันนี้ห้ามเกินสิบวิ อันนี้ดึงทิ้งเลย
อ๋อคือเปิดกุญแจปุ๊บห้ามห้ามเกินสิบวิเราต้องดึงแล้ว
ใช่ เปิดกุญแจปุ๊บแล้วก็ดึงออก
แต่ไม่ต้องรอไฟดับนะ
ไม่ต้องรอไฟดับ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เราเปิด ปั๊บอ่ะ
อ่าแล้วก็
ดึงเลย
ปึ๊บดึงออก
ดึงทิ้งเลยโอเค นี่ถ้าสำเร็จ
ห้ามเกินสิบวิ
นี่นะครับอันนี้คือสำเร็จแล้วมันจะกระพริบยาวอย่างนี้ นี่
สำเร็จ
สำเร็จกระพริบยาวนะครับแล้วเราก็ปิดกุญแจเลยนะพลเนาะ
แล้วเราก็ปิดกุญแจเลย
ก็คืออย่าเพิ่งเสียบใช่ไหม
ใช่
ปิดก่อนนะครับ
ก่อน
พอปิดแล้วอย่าเพิ่งเปิดกุญแจนะครับให้เราเสียบปลั๊กก่อนนะครับ
ปลั๊กเข้าไปที่เดิมก่อน
ใช่ถ้าเรายังไม่เสียบปลั๊กแล้วไม่เปิดกุญแจ มันจะทำให้ติดโค้ดเหมือนเดิม
ครับ
อืม อ่าเราก็ทำการเสียบปลั๊กเข้ากับคืนนะครับ
อันเนี้ย ที่เดิม มีกิ๊บใส่กิ๊บที่เก่า
อ่า เนี่ยต้องถอดไขควงแล้วก็ งัดนิดนึงนะครับมันจะติด แบบยากไหม นิดนึงเนาะ
นิดหนึ่งครับ
เพราะว่ามันติดไฟเบอร์เนาะพี่ว่าตัวนี้มันมันแน่น
ปลั๊กเราก็ดูปลั๊กว่าเมื่อกี้เราบีบด้านบนเนาะ
เออเฮ้ยดีดข้างข้างนี้
ปลั๊กอะ
อ่าใช่บีบข้างนี้ ตัวบีบมันอยู่ข้างนี้ข้างหลังหันมาหลัง
ตัวบีบอยู่ด้านหลัง
ใช่ ใช่หันมาทางหลัง
ปึ๊บแล้วก็ใส่ไป
เข้าไหม มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะมันติดไฟเบอร์ แต่ถ้าถ้าใครถอดไฟเบอร์มันจะง่าย
ครับ
เข้ายังคุณ
ยากนิดหนึ่ง
ก็ใครมีลดอาการสะดุดนะครับช่วยได้นะ ลบโค้ดรีเซ็ตกล่องนะครับลองดูเผื่อเราเคย วิ่งไปแล้วปลั๊กมันหลวมมันหลุดอะไรเงี้ยบางทีมันติดโค้ด ใช่ไหมพลโดนน้ำโดนอะไรก็เป็นเนาะบางทีปลั๊กปลั๊กมันมีปัญหา
ครับ
เราก็ลองลบโค้ดรีเซ็ตดูนะครับ แต่แต่จะต้องก่อนที่ทำการรีเซ็ตนะครับให้เรา
เดี๋ยวผมดู
เคลียร์โค้ดนะครับ ลบโค้ดก่อนมาเดี๋ยวพี่ลองใส่ มันค่อนข้างจะยากนิดนึง อ่าใส่แล้วแล้วเราก็กดนะครับกดล็อกมันจะมีคลิปล็อกสายด้วยนะนี่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสียบเรียบร้อยเราก็ถอดปลั๊กอันนี้เลยเนาะพลเนาะ
ครับแล้วก็ถอดปลั๊กนี้ออกเลย
ถอดออกให้หมดเลยนะครับ
ครับ
นี่แบบนี้ แล้วก็ลอง กดสตาร์ทนะครับอันนี้คือจบนะครับวิธีการลบโค้ดรีเซ็ตแล้ว ลองสตาร์ทดูนะครับถ้ารถใครสะดุดนะครับลองดู นี่เดินเบาปกตินะครับ แล้วก็ประกอบนะครับมาคนเสร็จแล้ว ก็ประกอบเลยไหนปลั๊กแดงอยู่ไหน นี่คือลบโค้ดรีเซ็ตนะครับวิธีลบโค้ดรีเซ็ตนะครับเผื่อใคร อ่ารถสะดุดนะครับเดินเบาไม่อยู่ หรือว่าทำเครื่องใหม่นะครับ อ่าเวลาทำเครื่องใหม่นะผมอยากให้ทุกท่านนะครับ สองครั้งดีไหมครั้งเดียวหรือสองครั้งดีผลเวลารีเซ็ต
สองครั้งสามครั้งได้หมดอ่ะ
ได้หมดแล้วเนาะมันไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ครั้งเดียวก็ได้สองครั้งสามครั้ง
ครั้งเดียวก็ได้ถ้ามันหายก็ครั้งเดียวก็ได้
บางคน คือไป ตอนรื้อเครื่องก็คือ ปลั๊ก
ไปหลง
ถอดปลั๊กเซนเซอร์ออกอะไรออกแต่ว่าบางทีเผลอไปเปิดกุญแจ
อ่า ไปหลงเปิดเจเนาะ
ใช่ เผลอเปิดกุญแจ
ไปหลงเปิดกุญแจนะครับ
ใช่แล้วทีรถก็ติดรหัสพอติดรหัสเราก็ต้องลบกด reset ใหม่
ก็เป็นนะครับ เราไม่รู้เนาะบางทีเราไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
หรือว่าถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดเราสามารถรีเซ็ตได้เลยใช่ไหม แล้วถ้าเราเช็คแล้ว
ถ้า ใช่ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดนะ reset เลยก็ได้
รีเซ็ตได้เลย
หรือไม่ถ้า ถ้ามันไม่ไม่ติดก็ไม่ต้องรีก็ได้
หรือว่าจะรีก็ได้
หรือว่าจะรีก็ได้
อืมก็ใครอยากรีเซ็ตก็ลองทำตามนี้ได้เลยนะครับลองทำดูไม่เสียหายนะครับไม่พังอยู่แล้วนะครับ หรือว่าใครอยากอ่า ปรับโหมดนะครับก็คลิปก่อนลองเข้าไปดูนะครับคลิปก่อนผมทำไว้อยู่นะครับมาคนมาประกอบเลยเผื่อใครอยากประกอบหรือว่าใครอยากถอดตามนะครับเวลาเก็บก็เก็บดีๆนะนะครับแบบนี้มันจะมี ที่ล็อกให้ด้วยนะเท่ๆเลย นี่นะครับเวลาใส่ เอาให้ตรงล็อกนะครับ อ่านะครับแล้วเราก็ทุบเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บ เข้าให้นะครับปั๊บเข้าให้นะครับเสร็จแล้ว นี่ เราก็ใช้น็อตไขควงนะครับน็อตไขควงเป็นสีขาวๆนะครับไขควงแฉก อ่ะประกอบนะครับ ขันสองตัวนะครับ ก็ เราก็ประกอบตัวหลังนะครับแค่นั้นเองขันน็อตให้ครบนะครับ ก็เดี๋ยว รหัสหลังเตือนต่างๆนะครับท้ายคลิปลองไปใครอยากได้ก็ไปก๊อปเอาแล้วกันนะครับไปลองไป แคปหน้าจอนะครับ จะได้ไปเป็นความรู้นะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับเผื่อรถมีปัญหาหรือติดรหัสอะไรนะครับจะได้รู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับช่างพลบางวันด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม